ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ ข้าพเจ้า นางสุภลักษณ์อาทิตย์ ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2568 ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS สกร.ระดับตำบลขุนยวม ได้มีการรายงานฐานข้อมูลที่ต้องบันทึกในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ดังนี้ ข้อมูลฐานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อครูศูนย์การเรียนรู้ ลิงก์ เว็บไซต์ แฟนเพจ ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์ ผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ผู้ใช้ Wi-Fi เฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการที่สกร.ระดับตำบล รูปภาพของครู คณะกรรมการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ระดับตำบล สกร.ระดับตำบลขุนยวม ได้มีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ การจัดทำแผนปฏิบัติที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนา มีการนำไปสู่การปฏิบัติและดำเนินการตามที่กำหนด มีการประเมิน สรุป และรายงานผล ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลขุนยวม มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด 40 คน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบ 44 คน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน นักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNET มีการช่วยเหลือผู้เรียน โดยการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยการเยี่ยมบ้านและติดตามทางแอปพลิเคชันต่างๆ มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีการรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของนักศึกษา จัดนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นที่ประสานขอความร่วมมือ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย โครงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ค่าเป้าหมาย 15 ผลการดำเนินงาน 16 โครงการฝึกอาชีพการทำซาลาเปาและขนมจีบ ค่าเป้าหมายตามแผน 15 ผลการดำเนินงาน 17 โครงการผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ ค่าเป้าหมายตามแผน 15 ผลการดำเนินงาน 16 โครงการอบรมให้ความรู้ประชาธิปไตยการเลือกตั้ง ค่าเป้าหมายตามแผน 25 ผลการดำเนินงาน 26 โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ค่าเป้าหมายตามแผน 36 ผลการดำเนินงาน 37 คน โครงการการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ ค่าเป้าหมายตามแผน 25 ผลการดำเนินงาน 26 คน
ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย
โครงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำหลักสูตรไปใช้ ลดรายจ่าย 13 คน ต่อยอดอาชีพเดิม 3 คน โครงการฝึกอาชีพการทำซาลาเปาและขนมจีบ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ลดรายจ่าย 17 คน โครงการผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกะเหรี่ยงย้อมสีธรรมชาติ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ ต่อยอดอาชีพเดิม 16 คน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง 37 คน โครงการอบรมให้ความรู้ประชาธิปไตยและการเลือกตั้ง ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาชุมชนและสังคม 26 คน โครงการการทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม 26 คน
ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย
กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกร.ระดับตำบลขุนยวม การยืมคืนหนังสือ การใช้สื่ออินเทอร์เน็ต ค่าเป้าหมายตามแผน 40 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน บ้านหนังสือชุมชน ร้านคุณนายฟ้าเพียงดิน ร้านโตเตบาร์ ร้านครัวป้าอ้อย ร้านเฮือนคำคาเฟ่ ค่าเป้าหมายตามแผน 50 คน ผลการดำเนินงาน 155 คน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ตลาดนัดวันเสาร์ ตลาดนัดวันจันทร์ ค่าเป้าหมายตามแผน 20 คน ผลการดำเนินงาน 40 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านอื่นๆ ห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน อบจ.พบประชาชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์
และมีการรายงานในระบบ DMIS บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนตำบลขุนยวม 1. กิจกรรมบริการมุมอ่านหนังสือ ยืมหนังสือ บริการ Wi-Fi ฟรี 2. การเวียนสื่อ 3. กิจกรรมการระบายสี coding 4. กิจกรรมระบายสี Doodle Art 5. กิจกรรมแบบฝึกหัดทักษะเชาวน์ปัญญา 6. เผยแพร่ทางช่องทางเพจ Facebook และมีการรายงานการจัดกิจกรรม การใช้บริการ ในระบบ DMIS บ้านหนังสือชุมชน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ผลการดำเนินงาน ภาคีเครือข่าย สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน สสปชต.มีการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล
เข้าร่วมประชุมอบรมพนักงานประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน.และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม รับมอบหีบเลือกตั้ง วัสดุอุปกรณ์ รวมถึงบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม ร่วมดำเนินการประชาสัมพันธ์ ช่วยสอดส่องสังเกตการณ์และแจ้งข่าวการทุจริต และฝ่าฝืนกฎหมายการเลือกตั้ง สนับสนุนการจัดการศึกษาของภาคีเครือข่าย โดยการสอดแทรกการพัฒนาประชาธิปไตย และการเลือกตั้งให้แก่นักศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน.ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานนโยบายเร่งด่วน 1. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการ Learn to Earn สร้างงานสร้างรายได้ โดยใช้ทักษะดิจิทัล และทักษะด้านเทคโนโลยี สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอขุนยวม
2. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการ Learn to Earn เกษตรสมัยใหม่ สำหรับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอขุนยวม 3. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การทำฝรั่งแช่บ๊วย และน้ำหมักชีวภาพ 4. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการฝึกอาชีพการทำซาลาเปา และขนมจีบ 5. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน โครงการผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกะเหรี่ยง ย้อมสีธรรมชาติ 6. โครงการศูนย์รวมข้อมูลขับเคลื่อนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา 7. โครงการเตรียมความพร้อม การขับเคลื่อนด้านสถานศึกษาพอเพียง และศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา 8. การแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ และประเภทนวัตกรรมการจัดการขยะ สำหรับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ภายใต้โครงการ มหกรรมวิทยาศาสตร์ ตลาดวิชาการ โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ 9. ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก วิทยาศาสตร์เปลี่ยนชีวิต สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เปลี่ยนขยะชุมชน สู่ผลิตภัณฑ์แฟชั่น สำหรับเยาวชน ประชาชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สู่ชุมชน ในโครงการอบจ.พบประชาชน 11. จัดกิจกรรมแจกหนังสือเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มาเดินตลาดนัดวันจันทร์ 12. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการเปิดโลกวิทยาศาสตร์ สู่การเรียนรู้นอกห้องเรียน
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice
ชื่อผลงาน การส่งเสริมและสนับสนุนนักศึกษาในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ นักศึกษาสกร.ระดับตำบลขุนยวม ได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ต่างแสดงความสนใจใฝ่รู้ และกระตือรือร้นที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ต่างๆ ทางวิทยาศาสตร์ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ด้วยข้อจำกัดของสถานที่เรียน และทรัพยากรทางการศึกษาในพื้นที่ ทำให้โอกาสในการสัมผัสประสบการณ์ นอกห้องเรียนมีอย่างจำกัด จึงได้ส่งเสริมและสนับสนุนนักศึกษาในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างแรงบันดาลใจ พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การตั้งคำถาม และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ อีกทั้งยังส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นความสนใจ และสร้างทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาศาสตร์ในระยะยาว ผลการดำเนินงาน ได้รับรางวัลชมเชย ในการเข้าร่วมแข่งขันการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ และประเภทนวัตกรรมจากการจัดการขยะ สำหรับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับพื้นที่ ภาคเหนือตอนบน ภายใต้โครงการมหกรรมวิทยาศาสตร์ ตลาดวิชาการ ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง และได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมเปลี่ยนโลก วิทยาศาสตร์เปลี่ยนชีวิต สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ เปลี่ยนขยะชุมชน สู่ผลิตภัณฑ์แฟชั่น สำหรับเยาวชน ประชาชน อายุระหว่าง 14-35 ปี ประเภททีม และได้มีการเผยแพร่ผ่านทาง Facebook Fanpage ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง และเผยแพร่ผ่านเพจ Facebook ศูนย์พัฒนาทักษะการเรียนรู้ ICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย 1. เข้าร่วมการประชาคมชุมชนตำบลขุนยวม 2. เข้าร่วมการประชุมเพื่อหาแนวทางขับเคลื่อนการดำเนินงาน ชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ 3. เข้าร่วมประเมินผลงานและตัดสินการประกวดการดำเนินงาน อปท. 4. เข้าร่วมการประชุมโครงการศูนย์ชุมชน คุ้มครองเด็กต้นแบบ 5. เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ 6. อบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องหลักสูตรการตรวจข้อสอบอัตนัยสำหรับครูผู้สอนวิชาภาษาไทย 7. ร่วมงานสัมมนาเพื่อพัฒนางานวิชาการสกร.ในเขตภาคเหนือ 8. ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ 9. เข้าร่วมการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม 10. ประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนอำเภอขุนยวม 11. ถวายเทียนพรรษาเนื่องในวันเข้าพรรษา 12. ร่วมกิจกรรมให้ความรู้เด็กนักเรียน โครงการป้องกันและแก้ไขยาเสพติดในชุมชนตำบลขุนยวม ร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 14. เข้าร่วมกิจกรรม ศิลปินสร้างศิลปิน สืบสานพระราชปณิธาน ส่งเสริมอนุรักษ์ฟื้นฟูมรดกภูมิปัญญาของชาติ 15 เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมล พระบรมราชินี 16 ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง กปน. ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีตำบลขุนยวม ดิฉันนางสุภลักษณ์ อาทิตย์ ขอขอบคุณค่ะ ดิฉันนางสุภลักษณ์ อาทิตย์ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังค่ะ